สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง เวลาเราพูดถึงโทษของน้ำตาล ส่วนใหญ่เรามักจะนึกถึงเรื่องความอ้วน โรคเบาหวาน หรือฟันผุ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าดิฉันบอกว่ามีความเสียหายอีกรูปแบบหนึ่งที่น้ำตาลทำกับร่างกายเราอย่างเงียบๆ และมันคือหนึ่งในตัวการสำคัญ ที่ทำให้เราแก่ก่อนวัยทั้งจากภายในและภายนอกล่ะคะ วันนี้เราจะมาไขความลับของกระบวนการที่ชื่อว่าไกลเคชั่นกันค่ะ ให้เรานึกภาพตามกันง่าย ๆนะคะ เวลาเราเอาขนมปังไปปิ้ง หรือเคี่ยวน้ำตาลบนกระทะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แข็ง และกรอบขึ้น ใช่ไหมคะ กระบวนการที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นในร่างกายของเราได้เช่นกันค่ะ เมื่อเราทานอาหารที่มีน้ำตาล หรือแป้งขัดขาวเข้าไปมากเกินไป โมเลกุลน้ำตาลส่วนเกินที่ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือด จะเข้าไปเกาะติดกับโปรตีน หรือไขมันในร่างกายเราอย่างสเปะสปะ เหมือนกาวเหนียวๆที่ไปจับกับทุกสิ่งทุกอย่าง โปรตีนที่น้ำตาลชอบเข้าไปจับมากที่สุดก็คือคอลลาเจนและอิลาสติน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ให้ความยืดหยุ่นกับผิวหนัง ข้อต่อ และหลอดเลือดของเราค่ะ เมื่อน้ำตาลเข้าไปจับแล้ว มันจะทำให้โครงสร้างของโปรตีนเหล่านี้เสียสภาพ กลายเป็นสารประกอบตัวใหม่ที่อันตรายและไร้ประโยชน์ ที่ชื่อว่า AGEs หรือ Advanced Glycation End Products ซึ่งแปลตรงๆก็คือ ผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายของไกลเคชันนั่นเองค่ะ การเข้าใจกลไกที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นตัวเร่งความเสื่อม คือการก้าวไปสู่การดูแลสุขภาพในระดับที่เหนือกว่า และการนำความเข้าใจนี้มามอบให้คุณผู้ฟัง ก็คือภารกิจที่พวกเรา HealthDeeStory ตั้งใจทำเพื่อคุณค่ะ หากชื่นชอบเรื่องราวสุขภาพดีๆ แบบนี้ ก็ฝากกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจ้าสาร AGE นี้สร้างความเสียหายอะไรบ้าง เมื่อมันเกิดขึ้นที่ผิวหนัง มันจะทำให้คอลลาเจนที่เคยยืดหยุ่น กลายเป็นแข็งกระด้างและเปราะบาง นี่คือสาเหตุโดยตรงของริ้วรอยร่องลึก และผิวที่ขาดความกระชับ ถ้ามันเกิดขึ้นที่ข้อต่อ ก็จะทำให้ข้อติดขัดและไม่ยืดหยุ่น และที่อันตรายที่สุดคือ เมื่อมันเกิดขึ้นในหลอดเลือด มันจะทำให้ผนังหลอดเลือดที่เคยอ่อนนุ่มกลายเป็นแข็งและเปราะ ซึ่งเป็นต้นตอของโรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจค่ะ ข่าวดีก็คือ เราสามารถชะลอกระบวนการนี้ได้ค่ะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือ การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้สูงเกินไป ด้วยการลดการทานน้ำตาล แป้งขัดขาว และน้ำหวานทุกชนิด นอกจากนี้วิธีการปรุงอาหารก็สำคัญค่ะ การปรุงอาหารด้วยความร้อนสูงและแห้ง เช่น การปิ้ง ย่าง ทอดจนไหม้เกรียม จะสร้างสาร AGE ขึ้นในอาหารโดยตรง การหันมาใช้วิธีต้ม นึ่ง หรือตุ๋น จะช่วยลดปริมาณ AGE ที่เราจะได้รับจากอาหารได้มากเลยค่ะ อย่าปล่อยให้ความหวานมาเร่งให้ร่างกายของคุณเสื่อมก่อนวัยอันควรนะคะ การควบคุมไกลเคชั่นคือหนึ่งในยุทธศาสตร์การชะลอวัยจากภายในที่ทรงพลังที่สุด ที่จะช่วยให้คุณรักษาความอ่อนเยาว์ของผิวพรรณ ข้อต่อ และหลอดเลือดของคุณไปได้อีกนานค่ะ